สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนต้นไม้ที่หมู่บ้านมูเซอร์อำเภออมก๋อย จังหวัดเจียงใหม่นะครับ หลายคนก็ถ้าจะงงแล้วก็สงสัยว่าอย่างผมต้องขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ตวย เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ที่กู้คนหันอยู่นี้ก็คือการละเล่นของพี่น้องมูเซอร์ โดยเปิ้นจะฮ้องว่าการละเล่นลูกข่างนะครับ การเล่นลูกข่างนั้นเปิ้นจะนิยมเล่นกันในช่วงปีใหม่กินวอของพี่น้องมูเซอร์ ลูกข่างนั้นทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับ ลักษณะก็ตามภาพเลยครับ ส่วนวิธีการเล่นนั้นก็เหมือนจะง่ายๆนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องแป๋งเจือกสำหรับเหวี่ยงลูกข่าง แล้วก็มัดกับด้ามไม้ พอเสร็จแล้วเราก็ขว้างลูกข่างไปที่เป้าหมาย เสร็จแล้วเราก็ดึงเจือกคืนปิ๊กมาเวยๆ แล้วมันก็จะเยียะหื้อลูกข่างหมุนติ้วติ้วติ้วจะอี้เลยครับ ผมสังเกตผ่อละการละเล่นนี้ค่อนข้างมีความรุนแรง ขว้างกำปะกั๋วจะโดนใส่หัวเลยครับ นี่ครับ ผมก็เลยขึ้นไปถ่ายบนต้นไม้ซะเลยครับ กู้คนครับ ถ้าเฮาขว้างลูกข่างไปโดนของคู่ต่อสู้ ถือว่าเฮาเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับ การแข่งขันนั้นเปิ้นจะแข่งเป็นกลุ่มลันจะคือนะครับ ใผตี้ชนะก็จะได้สตางค์หรือของรางวัลอื่นๆ ตี้เปิ้นตกลงกันไว้ แต่สิ่งสำคัญบ่ใจ้อยู่ตี้ว่าใผจะชนะนะครับ เพราะสิ่งตี้เปิ้นหื้อความสำคัญและยึดถือมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือ การได้มาพบปะม่วนสนุกสนานตวยกั๋นในวันปี๋ใหม่ครับ ข้อควรฮู้ตี้เปิ้นยึดถือปฏิบัติกั๋นมาคือ กู้คนจะต้องมีสติ ห้ามด่ากั๋น ห้ามตี๋กั๋น ห้ามแจ้งกั๋น ห้ามทะเลาะกั๋นเด็ดขาดเลยครับ เพราะใผตี้ทำผิดในข้อห้ามเหล่านี้ ก็จะถือว่าเป็นบาป และจะบ่เป็นสิริมงคลกับตั๋วเก่าและก็ครอบครัวครับ วิธีการแก้ไขเมื่อเฮาเผลอไปทำผิดในข้อห้ามเหล่านี้ก็คือ เฮาจะต้องเลี้ยงผีโดยการบุบหมูนึ่งตั๋วเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเฮาลองมาผ่อก๋านละเล่นของแม่ญิงกั๋นพ่องนะครับ แม่ญิงนั้นเปิ้นจะเล่นสะบ้าครับ ซึ่งเป็นพืชไม้เลื้อยชนิดหนึ่ง จะพบปะอยู่ในป่าดงดิบนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็เป็นจะอี้เลยครับ ไหนใผเกยเล่นอะหยังพ่องในสองข้อนี้ ก๋านละเล่นมีความแตกต่างกั๋นก่อครับ ลองคอมเมนต์บอกกั๋นหน่อยนะครับ